เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Andy Gamer TV นะ และในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะ ใน EP ที่ 7 กันนั่นเอง จำได้ผม ไปนรกนี่ ใช่ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปต่อนะ ก็ถึงนรกแล้ว เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน วะ นี่ไง นี่ไง โอ้ย จำได้ผมต่อไปข้างหน้าแบบเยอะมาก คือเอาอาหารมา นี่ไง ตรงนี้ไง แต่มันก็ไม่เจอปราสาทสักทีนะ โอ้โห โอ้โห แกจริงมา เราต้องกลับ ก่อน กลับก่อน ไม่รู้ทางขาดไหม กลับก่อน กลับก่อน โว้ว ช่วงนี้ผมก็ ได้เล่นนานนะ ไปเล่นเกม Friday Night Funkin' นะ ก็นั่นแหละ ก็เลย ไม่ได้เล่น Minecraft นาน แล้วก็ไม่ได้ลง Minecraft EP 7 ด้วย นี่สาเหตุที่ผมไม่ได้เล่นนานนะ ครับ ก็กลับไป เอา โอ้โห กระแทกอะ ตอนนี้ในตัวเราเดี๋ยวเผา ไก่ก่อน สิ่งที่เอาไปก็คือ มีอะไรบ้างนะ เผา นี่ หรือว่าจะไปในเนเธอร์ต่อหรือ ตกแต่งภายในบ้านดี ตกแต่งภายในบ้านนี่แหละ แต่ไม้จะพอป่ะล่ะ น่าจะต้องไปตัดอีกอะ คงไม่พอก็ต้องไปตัด ใช่ มันคงไม่พอ ใช่แล้วสิ่งที่เรียกว่าแร่ของเราก็ไม่มีเลย ไม่มีสักแร่เลย เราก็ต้องไปขุดอีก แต่ก็มีแร่ทองอยู่ แร่ทองก็ อันนี้โกนักเก็ต นี่ไง ลาพิสนะ มีแค่นี้แหละ หรือว่าจะทำเหมืองใกล้ๆดี เหมืองตรงไหนดีอะ ลงเหมืองก่อนไหม ลงเหมืองก่อน ไม่เตรียมตั้งแต่แรกแล้วกูนะ เดี๋ยวระหว่างที่ผมกำลังตกแต่งบ้านเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ผมเสร็จเลยแล้วกันนะไปละ ปักไฟหน่อย ว่าอยากจะดูเป็นทรงอะไรไม่รู้นะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราต้องการสิ่งที่เรียกว่า อะไรนะ ลืมว่า ทำรั้วเหรอ แล้วก็ทีนี้ เปลี่ยนจากไม้ตรงนี้เป็นไม้นี่ธรรมดาเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาลงแบบลงตรงนี้เลย ถ้าเราขุดข้างอ่ะ ก็เป็นน้ำอยู่ดีป่าวะ ขุดข้ามฝั่งนี้ก็เจอถ่านนะ ขุดไปเลย ขาดแคลนถ่านอยู่ตอนนี้ ไอ้ที่ผมบอกไง ตอนนี้ขาดแคลนแร่ แต่ต้องขุดลงไปยาวๆ พิกัด โอเค เราขึ้นไปก่อน จะนอนทะลุเลยนั่นนะซอมบี้อยู่ตรงนู้นนะ ปักท็อตไว้ไหนคือมันแบบ เดี๋ยวมันเกิดอะ แมงมุมก็อยู่บนบ้านหลังคาบ้าน สุดยอด โอ้ย ต้องกดต่อไปเรื่อยๆอะ เนี่ยเจอเหล็กแล้ว เดี๋ยว EP ต่อไปไม่รู้น่าจะทำอะไรอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่า EP ต่อไปจะ ไปหาหมู่บ้านวิลเลเจอร์หรือเปล่า เอ๊ะ น่าลองนะ ไปหาหมู่บ้านเนี่ย เดี๋ยวไว้ EP ที่8แล้วกัน EP นี้เป็น EP ที่7 เพราะเราไม่ได้ลงนานไง เจอเหมืองว่ะ โอ้ย skeleton นี่ยิงแรงสุดละ อะไรอ่ะ ดูคุณเลยก่อน คืออะไรอ่ะ รู้ว่าบั๊ก ฐานก็ตกลงไปอีก สุดยอด อ้าว ของเต็มนี่หว่า โอ้ย โห เอ๊ะโอ้โห น้ำเหรอ น้ำยังด้วย ทำไมน้ำไม่อยู่งั้นน่ะ เฮ้ย แมจิกเลยนะเนี่ย โห ถ้ากดทิ้งนี่น้ำไหลเข้าเลยนั่นแหละ ก็ขนลงไปต่อนะ ขุดยาวไปไม่รู้เท่าไหร่ละ โอเค เจอดินอีกแล้ว นี่ขุดลงเลย ดินเยอะจังนี่ดินเยอะจังวะ ขุดทีมาเจอขวดแล้วเนี่ย งั้นคราวนี้ขุดข้างๆแล้วกัน โห นี่ผมมานะแป๊บนึง โอเคดูเหมือนว่า ไม่มีอะไรหรอก ที่จริงผมก็ได้ไมค์ใหม่มาแล้วผมก็มาลองใช้ดูนั่นแหละ อ๋อเจอเรดสโตน ถึงเบสล็อกแล้ว โอ้ ลาวาไหลลงมา ใช่แน่นอน ลาวาอยู่ข้างบนหัว เอ้ย ฐานเยอะแปลกๆเลย แล้วก็ดีละ เนี่ยได้ยินเสียงลาวาข้างบนหัว นู่นไง ไม้ที่ผมได้เป็นไม้แบบ ขาตั้งโต๊ะอะ ไอ้คล้ายๆของพี่ชีวะอะ ผมเลยแบบ ยังไงอะ เดี๋ยวทดลองไมค์ไง <laughs> แบบ นี่ไม่ได้ลงมากี่ วันแล้วเนี่ย กี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ยไอ้ Minecraft เนี่ย ตั้งแต่ที่เราลงคลิป Friday Night ก็ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเจอเพชรว่ะ เอาว่ะ ผมไม่ได้เตรียมอะไรนะ ผมเจอ โอเคมันมีอยู่ แค่นี้ว่ะข้างบนนะ โอเคข้างบนน่าจะไม่มีละ ขุดไปเลยแล้วกันนะ แต่ของเต็มว่ะ เอา อันนี้ออก เพชรมีอยู่5ก้อน เก็บไว้เก็บไว้ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรอะเก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็ผมไม่รู้เลยจะทำอะไรดีอะผมไม่รู้อะผมไม่รู้ <laughs> อย่าถามผมเลยผมไม่รู้ <laughs> พอ เดี๋ยวกูบินไอ้สัตว์ เช้าหรือมืดวะ มืด นี่เราลงเหมืองไป แล้วก็ไม่ได้นอนเนี่ยนะ นอนนะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน EP หน้าก็ ผมก็น่าจะลงเหมืองต่อหรือไม่ก็ ไป หาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Summer.